เริ่มแล้วนะนี่ 3 2 1
สวัสดีค่ะ
ว่า
ไม่ยังนี่
ขายจักล็อตแล้วมื้อนี้
โอ้มันหลายรอดแล้วใกล้กับเบิดแล้วปลากับเบิดแล้ว
มื้อนี้ทันบ่นี่ถ้ามีคนมานี่ทันบ่นี่เหลือส่ำนี้บ่
ว่าสิซักดาวขึ้นอยู่เนาะ
ฮะ
ว่าสิซักดาวขึ้นอยู่เด้ ก็แน่ใจมันได้ลูกค้า
เอา เหลือไก่ 3ปลา2
ผีเขาผีออก ไก่สามปลาสามตัวเนี่ย
อ๋อปลา3อ๋อบ่เห็นอีกตัวหนึ่ง
มาบัดเผลอโลดนะ
มาพร้อมกันแม่นบ่
อืม
กินนนกับบ่ทันค่ะ ต้องกันรอแล้ว
นี่แล้วก็
ยายแดงตัวจริง
ดีเลยนะ
ก็มื้อนี้นะ
โอ้ยขายดีหลายแต่ว่าบ่ทัน
อันนี้อย่างนี้อย่างนี้โฆษณาอีหยังเนี่ยอีหยังเนี่ย้
โอ
ผู้ใดมาให้น้องหนิงโฆษณาชินนท์เป็นลูกค้าชินนท์ติ
<laughs> อ่า ครับ
ยายแดงตำบักหุ่งกับบ่ทันบ่มื้อนี้นะ
แต่ว่าคงกับว่าทันมึง
ทั้งตำบักหุ่งทั้งฟ้าวไปนึ่งข้าวติ
ไปแน่แล้ววันนี้นะพักผ่อนแล้ว
ได้กินข้าวแล้วแม่นว่าบ้านนี้
กินข้าวแล้วบ้าน
เอาคันคนสิมาร้านแม่นี่ร้านแม่ตั้งอยู่ไสร้านยายแดงตั้งอยู่ไส
เอาบ้านถิ่น
ฮะ
<laughs> สนามมวยบ้านถิ่น
สนามมวยบ้านถิ่นถนน
ถนนมิตรภาพ
มิตรภาพ อุดรหนองคาย
อุดรหนองคาย
อยู่ตรงไหนที่กลับรถแยกที่2เนาะ
แยกที่2อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพนตรงข้ามกับป้อมตำรวจอำเภอเพนเนาะบ่แม่นฝั่งเดียวกันเนาะ
จ้า
ฝั่งตรงข้าม การันตีเมนูตำ
เอาประกันเลย
<laughs> พ่อ รถซุ้มนี่พ่อว่าเพิ่นซื้อมาหยังเกาะมันเป็นหยังเกาะรถนะ
รถตัวนี้ฮะ รุ่นนี้
รถซุ้มนี่เดี๋ยวรถซุ้มแลนผ่านทางเฮาอยู่นี่มันเป็นหยังเกาะซื้อมามันเป็นหยังเกาะ
ซุมนี้เขาบ่เฮ็ดไว้มีเบรกซุมนี้นะ
โอ้
คันมีเบรกมันเบรกแล้ว รถซุมนี้นะเขาเฮ็ดรุ่นบ่มีเบรก
รุ่นนี้รุ่นบ่มีเบรกว่ะ
บ่
รุ่นบ่มีเบรกถ้ามีเบรกเบรกแล้วมันบ่นี่
เบรกแล้ว
คันนี้ก็บ่มีเบรกสิซื้อมาเนี่ยเนาะ
ว่าเอาก็เบรกดีเลยกัน
บ่เบรกบ่อยู่เด้ต้องเบรกมันต้องอยู่
เบรกบ่อยู่ดิ เบรกบ่อยู่ติ
เดี๋ยวมันหยุดเองมันบ่อยู่เดี๋ยวถ้าเอาบ่เบรก
แม่นบ่
ต้องเบรกเนี่ย
อาละคันมันมีเบรกนะมันแล่นไกลแล่นไกล
ว้าย ฮอดวงเบรกมันเบรกแล้วดอก แล้วเบรกประจำเนาะ
เบรกประจำว่ารถคันนี้อันว่า